พอดีเห็นสารคดีอยู่ส่วนหนึ่งที่บอกว่า จิ้งหรีดเป็นอาหารที่ สำหรับมนุษย์ในอนาคตแล้วปัจจุบันนี้มี ทั่วโลกก็มีหลายๆที่แล้วที่สามารถบริโภคจิ้งหรีดได้ แล้วก็น่าจะเป็นการ ทำมาต่อยอดการเลี้ยงของ ของชาวบ้านตอนนี้ที่เราเห็นเขาการการเลี้ยงของชาวบ้านเนี่ยก็คือเป็นการเลี้ยงแบบบ่ออย่างเดียว ยังไม่เห็นมีวิธีอื่นก็เลยลองมาทำเป็นลักษณะของตู้ทรงตั้ง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเลี้ยงต่อตารางเมตร ให้ได้มากขึ้น ซึ่งเราคาดหวังว่าในหนึ่งตารางเมตรมันควรจะทำจิ้งหรีดได้สัก สามสิบ สี่สิบ หรือห้าสิบกิโลกรัมต่อตารางเมตรอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็เลยทำระบบนี้ขึ้นปัจจุบันนี้มีการเอาเอาจิ้งหรีดที่เลี้ยงออกมาเนี่ยไปต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ค่อนข้างเยอะมากนะครับง่ายสุดเลยก็คือเป็นการเอาไปทอดไปอบ ไป ผัดอะไรกินเป็นเรื่องปกติของชาวบ้านอยู่แล้วแต่ในส่วนของ การแปรรูปขั้นสูงขึ้นเช่นการสกัดโปรตีนการสกัดน้ำมัน ก็ยังมียังมีโปรเซสที่ไปได้อีกเยอะการสกัดโปรตีนหรือการบดเป็นผงจากการอบแห้งก็ สามารถเอาไปเป็นแปรรูปได้อีกหลายอย่างเช่นพวกเบเกอรี่ทั้งหลายก็สามารถผสมเนื้อจิ้งหรีดเข้าไปได้เนื่องจากว่าเนื้อจิ้งหรีดเนี่ยการให้กลิ่นและรสสัมผัสของเขาเนี่ย คล้ายๆกับถั่วในระบบการเลี้ยงของเราเนี่ยเราเรียกว่าเราจะต้องเราใช้ระบบ สมาร์ทฟาร์ม ก็คือเป็นการ เลี้ยงโดยที่เราไม่ต้องไปทำงานอะไรกับเขาอีกเลยพอปล่อยตัวจิ้งหรีดเข้าไปแล้ว จิ้งหรีดเขาจะอยู่ในนั้นจะมีระบบให้น้ำให้อาหารอัตโนมัติตลอดจนกระทั่งถึงอายุการจับของเขาเลยอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ วัน การให้อาหารก็จะตั้งเวลาได้ให้มากให้น้อยให้ทีแค่ไหนน้ำก็ตั้งเวลาได้ให้มากให้น้อยให้ทีแค่ไหน อายุตัวเล็กก็อาจจะห่างหน่อยอายุตัวโตแล้วก็ตั้งทีขึ้นมาหน่อย ถังท่านด้านบนนี่เป็นถังให้อาหารซึ่งจะเป็นการให้อาหารรวมทั้งหมดทั้งแถวจะมีตู้ให้อาหารหลักซึ่งเราสามารถเก็บอาหารหลักๆไว้เนี่ยเราจะให้เก็บได้สูงสุดเนี่ยประมาณเก้าสิบกิโลหรือสามกระสอบ แล้วก็ไปเทไว้ทีหนึ่งสามกระสอบสามกระสอบนี่ก็ตอนนี้เฉลี่ยก็อยู่ได้ประมาณสามวัน ซึ่งสามวันถ้าเราไม่ได้เข้ามาดูในฟาร์มเลยเนี่ย เขาก็ยังอยู่ได้สามวัน
ในส่วนของ ตัวท่อสีฟ้าๆเนี่ย คือท่ออะไรครับ
ตัวนี้เป็นระบบให้น้ำครับเราจะให้น้ำเป็นลักษณะของ gravity จากบน แล้วก็ overflow จนถึงล่างสุด เป็นลักษณะของ gravity flow ลงมาเรื่อยๆส่วนเกินก็จะล้นออกไปแต่เราก็พยายามตั้งให้มันพอดีพอดีล้นออกไปน้อยที่สุด แบบนี้เราจะทำให้มีการให้น้ำจิ้งหรีดตลอดเวลา ตัวนี้เป็นเป็นตัวตั้งเวลาในการให้อาหาร ตอนนี้เราตั้งอยู่ที่หน่วยหลังเป็นหน่วยนาทีหน่วยแรกเป็นหน่วยวินาทีอันนี้คือเราจะให้อาหารทุกๆกี่นาที แล้วในการให้แต่ละครั้งให้นานกี่วินาทีครับตอนนี้ตอนนี้ระบบพวกนี้ก็เหมือนกันกำลังทำเป็นระบบ พี แอล ซี ซึ่ง มีการเก็บข้อมูลด้วยว่า ในชุดนี้จะให้อาหารไปทั้งหมดนานกี่นาทีซึ่งสามารถ convert กลับมาเป็นปริมาณอาหารได้ ว่าให้ไปทั้งหมดกี่กิโล ในแต่ละวันสามารถบันทึกข้อมูลได้หมดอ๋อช่องนี้ที่เป็นช่องสำหรับเปิดเพื่อระบายของเสียของในตู้นะเช่นมูลจิ้งหรีดเนี่ยเวลาเขา เขาถ่ายมูลลงมาเนี่ยมาจากชั้นบนสุดมาถึงล่างสุดเนี่ยมันจะทะลุกันมาได้ตลอดเลยมูลเขาจะไหลลงมากองอยู่ข้างล่างถ้าเรามีความประสงค์จะต้องการทำความสะอาดแล้วก็เปิดสกรูสองตัวแล้วก็ทำความสะอาดได้ ครับตอนนี้ก็ตู้ที่ใกล้จะจับได้ก็เป็นอยู่ในกลุ่มประมาณตรงนี้อ่าตัวนี้ก็จับได้แล้ว เอ ยี่สิบห้า ตัวนี้อายุครบสามสิบห้าวันละ อืมเนี่ยอันนี้ก็ช่วงที่เขากำลังกินอาหารอยู่เยอะๆ
อ่าเนี่ยครับเรามาดูกันนะครับ ช่วงเขาทานอาหาร อ่าเขาจะลงมาทานกันที่เขาเรียกอะไรเป็นลานกว้างๆลานนึงแหละ นะครับ เห็นไหมครับเขาทานเต็มเลย
อันนี้แคนทีน
อ่าแล้วน้ำก็อยู่ฝั่งนี้
น้ำก็ตรงนี้
อ่า ก็เห็นจะเห็นว่าเขาเกาะกินกินน้ำอยู่ข้างบน อาจจะมองยากนิดนึง
มองด้านนี้ก็เห็นครับ
อ่า นะฮะเห็นไหมครับ ทานน้ำด้วยทานอาหารด้วย แต่ละชั้นก็จะมีลานอาหารเขาเรียกอะไรชุดให้อาหารชุดน้ำอยู่ทุกชั้น
อ่าทุกชั้น
ครับ
อันนี้ชุดนี้ก็มี ชุดบนก็มี มีทุกชั้นทั้งหมดหกชั้นครับ
อืม
ถ้าสนใจปรับปรุงระบบก็ติดต่อขอมาดูเพื่อเอาไปปรับปรุงพัฒนาต่อได้นะครับด้วยความยินดีครับ
ท้ายนี้ก็ขอบคุณนะครับคุณบัญชรนามธรรมนะครับสามสิบสองบัคฟาร์มเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เปิดโอกาสให้ทางเราได้มาถ่ายทำนะครับในขบวนการในโปรเจกต์ใหม่ล่าสุดตัวนี้ก็ขอขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับและขอขอบพระคุณผู้ชมที่ติดตามทุกท่านนะครับยังไงก็ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อตรงคุณบัญชรได้เลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ